ครับ อันนี้มาทายพี่พี่สาวด้วยครับผมเอ่อแล้วครับกศนครับผม ที่ว่าการอำเภอหนองกุงศรีครับ
ไปเอาไป
ป้า มันไปทั้งเอกสารเขาคนเอกสารไป
อันนี้เป็น พี่สาวด้วยครับกศนหนองกุงศรีครับผม นี่จะเป็นทายครูอาจารย์นะครับผมอาจารย์
หัวจะไปแต่ว่ามันยังปวด
ผู้ใดนอนมาที่ว่า คนที่ใช่ก็กลัวเขาทักทักไปเนี่ย สัตว์น้องมาไทย